Carrot Farm นะครับจะคุ้มไหมนะครับสำหรับ Seed Farm นะครับหรือว่า Stem Farm นะครับเดี๋ยววันนี้ต้องมาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมแบงค์นะครับกับช่อง The Doi Master นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ Morningmoon Village เนี่ยที่มีการประกาศอัปเดตฟาร์มใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นตัว Carrot Farm เนี่ยนะครับ เอ่อมีหลายๆคนเนี่ยนะครับเริ่มเตรียมตัวในการลงไปแล้วบางคนก็ไปลงรอไว้แล้วด้วยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะปล่อย Reward Block แรกนะครับพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนช่วงบ่ายบ่ายโมงน่าจะประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปอะไรประมาณนี้ใน block number ที่ สามเก้าหกหกหนึ่งแปดห้า นะครับแต่คราวนี้เอ่อผมเริ่มเห็นปัญหานะครับบางคนนะครับเริ่มมีการเอ่อเอาตัวดอกไม้นะครับไปแลกตัว seed นะครับแล้วก็ไปปลูกฟาร์มแครอทรอไว้แล้วนะครับ โดยที่ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจหลักการนะครับเรื่องของการคำนวณเงินต่างๆเนี่ยว่ามันจะคุ้มไหมนะครับกับการที่เราเอาดอกไม้ไปแลกเป็นเมล็ดแครอทแล้วมาปลูกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาให้ดูนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับเราอยู่ที่เกม Morningmoon Village ก่อนนะครับก็คือตอนนี้มีฟาร์มใหม่แล้วใช่ไหมปกติเวลาเข้ามาที่ฟาร์มนะครับมันก็จะเห็น rate ต่างๆนะครับซึ่งผมเคยมีการแจกโปรแกรมคำนวณเรื่องของ seed farm ไว้ให้แล้วด้วยนะเมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็คือหลักการมันก็คือว่า มันก็จะต้องคำนวณทั้งหมดนะครับว่าผลตอบแทนต่อวัน นะมันผลผลิตต่อวันที่ตัวเกมเนี่ยจะจ่ายออกมาเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูที่คนปลูกเนี่ยมีจำนวนปลูกทั้งหมดกี่เมล็ดนะมันก็จะออกมาเป็นว่าเราได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ นะครับต่อ วันนะครับแล้วถึงจะคิดได้ว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่แต่ตอนที่มันเป็น seed farm ปกติอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่า ของที่เราเอามาแลกก็คือพวกไม้พวกหินเนี่ยเราก็เข้าไปในป่าเนาะแล้วเราก็หาพวกนี้มาแลกเป็นเมล็ดนะปลูกไปก็เหมือนกับสายฟรีเนี่ยก็สามารถปลูกทำเงินได้อยู่แล้ว คราวนี้ มีปัญหาตัวฟาร์มใหม่ นะครับตัวไอ้แครอทฟาร์มเนี่ยนะครับการแลก seed ของแครอทฟาร์มเนี่ยนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูที่ตัว Uncle Jack นะครับ อ่าตัวนี้นะครับถ้าแลกเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะใช้ตัว resource ตัวเดิมก็คือไม้หินนะและที่เพิ่มมาสองอันก็คือมีตัวเอ่อ ตัว copper นะครับแล้วก็ตัว reader นะครับ คราวนี้มาดูตัวแครอทเนาะแครอทเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะแลก seed ได้เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ตัว flower นะครับโดยที่เวลาเราจะแลกเราต้องไป select ตัว flower เนาะ แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับเรามีดอกไม้ นะครับ เราจะเอาดอกไหนในการแลกนะครับเราก็ไปไปกดเลือกเอา นะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ผมมีดอกไม้ที่ผมเคยเก็บไว้นะผมยังไม่ได้ขายนะ อ่าแต่ถ้าเป็นเพื่อนๆเป็นดอกไม้ใหม่เนี่ยมันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วนะครับซึ่งการเทรดอ่ะหนึ่งดอกมันแลกได้ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูสมมุติผมมี ศูนย์จุดห้า เนี่ยลูมี่เนาะ มันก็จะแลกได้แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับตัว Carrot Seed หมายความว่าอะไรหมายความว่าราคามันเท่ากับหนึ่งลูมี่ต่อหนึ่ง Carrot Seed นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นที่มาของความ ความผมจะเรียกว่าอะไรเดียเป็นที่มาของการที่เพื่อนๆอาจจะขาดทุนได้ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองแลกให้ดูหนึ่ง seed นะครับ จะบอกว่าตอนนี้ ศูนย์จุดห้า LUMI เนี่ยนะครับ ก็ตกประมาณ ยี่สิบ บาทเลยนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับ เพราะว่า เออมันคือเงินนะครับทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาตัวดอกไม้ไปขายเป็น LUMI เนาะ เพื่อนๆก็จะได้เงินมาใช่ป่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆแลกเป็น seed มาเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะว่ามันจะไหวไหม อย่างแรกก่อนนะ ผมอะได้มาแล้วนะครับ carrot seed นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า carrot seed ใช่ป่ะ คราวนี้ก่อนที่จะเอาลงแปลงปลูกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการคำนวณก่อนนะ คือตอนนี้ผม test สูตรทั้งหมดนะครับ จากตัวโปรแกรมคำนวณเก่า ที่ผมทำไว้นะ ตอนนี้ Crop per Block นะครับ ตัวเอ่อตัวฟาร์มเก่าๆเนี่ยนะครับ มันปรับ reward นะครับ กลับมาแล้วนะครับ อ่า ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มีคนพอดีเลยว่ามีคนเอามาโพสต์ไว้ ก็คือ reward นะครับ จะปรับเป็น แปด เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเท่ากับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็คือได้ reward มาคือ ศูนย์จุดแปด per block นะครับ คราวนี้พอเป็น แปด เอ็กซ์ เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ ผมอะทดลองปลูกแล้วว่าสูตรมันยังใช้ได้ไหมนะ ก็คือว่าผมลองปลูก corn นะครับ โดยใส่เป็นหนึ่งเมล็ดเนาะ ตรงนี้มี liquidity เนี่ยมีทั้งหมด แปดแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะ ผมก็ใส่ตัวเนี้ย แปดสาม อ่ะมันเพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยนะเนี่ย แปดสามสี่เก้าสี่ห้า เนาะ แปดสามสี่เก้าสี่ห้า นะครับ แล้วผมก็ใส่ไปว่าผมปลูกไปเมล็ดหนึ่ง นะครับ พอปลูกไปเมล็ดหนึ่งเสร็จปุ๊บนะครับ อ่าแล้วก็ลองมาดูนะครับก็ใส่ตัวราคา LUMI เค ยู เอส ดี ที นะครับเอาโอเคดู shop เนาะ แล้วก็ดูตรงนี้ LUMI เค ยู เอส ดี ที นะครับ ใส่ไป ไม่ใช่สิดูตรง sell นะครับ มันก็คือ หนึ่งจุดสองห้าห้าสาม นะครับ หนึ่งจุดสองห้าห้าสาม นะครับ เท่ากับได้ ยู เอส ดี ที ต่อปีเนี่ย นะครับ ประมาณ ศูนย์จุด เจ็ดห้าแปดหก เนาะแล้วก็ตีเป็นผลผลิตต่อวันเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ก็ลองมาเช็คกับตัวฟาร์มดูว่ามันตรงกันไหม อ่า นี่นะครับ ก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหก เหรียญนะครับ ต่อปีเนาะ แล้วก็ ตัว produce rate ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง crops ต่อ day ซึ่งแสดงว่าไอ้ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะลงปลูกนะครับ เดี๋ยวเราลองคำนวณจากโปรแกรมนะ ตรงนี้ก่อนนะครับ คราวนี้พอเวลามันเป็น carrot farm เนี่ยเขาเพิ่มนะครับ ตัว reward ต่อบล็อกเนี่ยเป็น สิบห้า เอ็กซ์ เนาะ จาก ศูนย์จุดแปด เนี่ยมันจะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า แทน นะครับ คราวนี้เรามาดูฟาร์มแครอท นะครับ หนึ่งจุดห้า เสร็จปุ๊บเนี่ย เราลองมาดูที่เขามี seed อยู่เท่าไหร่ หนึ่งเก้าหกหนึ่งสองจุดหกสอง นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหกสองจุดหกสอง ถูกไหม หกหนึ่งสอง ผิดผิดผิด ตรงนี้ผิด หนึ่งเก้า หกหนึ่งสอง หมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสองจุดหกสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าปลูกไปหนึ่ง seed เนาะ เอ่อ ต่อปีจะได้ประมาณ หกสิบ จุดห้า นะครับเนี่ย หกสิบจุดห้าห้า ต่อปีนะครับ ก็คิดว่าน่าจะน่าจะถูกถ้าปลูกหนึ่ง seed นะครับ คราวนี้ลองมาดูว่าถ้าปลูกหนึ่ง seed เนี่ยนะครับ เราจะได้ผลผลิต produce rate ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดสามสอง crops ต่อวันเนาะ ก็คือได้แครอทมา หนึ่งจุดสามสอง อันเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้แครอทสองวันทั้งหมดมันก็จะได้ สองจุดหก นะครับ สองจุดหกสี่ นะ สองจุดหกสี่ เนี่ยนะครับ เวลามันคิดเป็น LUMI อ่ะ นะมันก็จะได้แค่ ศูนย์จุด สองหกสี่ อ่ะ เพราะว่ามันคูณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เข้าไปอ่ะ เพื่อนๆอ่ะจ่ายไปหนึ่ง seed เท่ากับหนึ่ง LUMI แต่ว่าผลผลิตที่ปลูกออกมามันได้แค่ ศูนย์จุดสองหกสี่ LUMI นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขาดทุน นะครับ ยับเยินเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันขาดทุนจริงไหมครับพี่เอ่อเดี๋ยวลองปลูกกันไหม เดี๋ยวเราลองดูอันนี้เนาะว่าสมมติเราเอาแค่ไม่ต้องถึงหนึ่ง seed อ่ะเอาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง seed ก็พอ นะครับ produce rate มันก็น่าจะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เนาะ อันนี้ตรงนี้ plant นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง seed นะครับ ลองดูนะ เพราะว่าจริงๆมันเปลืองตังค์นะ แต่ว่าลอง test ให้ดูแล้วกัน ศูนย์จุดหนึ่ง LUMI ก็ตกประมาณสักสี่บาทนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก นะครับ เนี่ย produce rate คือ ศูนย์จุดหนึ่งสาม crop ต่อ day นะครับ เป๊ะเลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม crops ต่อ day ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นอย่างที่ผมบอกอะว่าถ้ามันเป็น หนึ่ง seed มันก็คือ หนึ่งจุดสาม ประมาณ หนึ่งจุดสามสอง crops ต่อ day ใช่ไหมวันหนึ่งคุณจะหาได้ สองจุดหกสี่ crops ต่อ day นะครับ คิดเป็นตัว LUMI ก็คือ ศูนย์จุดสองหก LUMI นะครับ แต่ว่าลงทุนไปหนึ่ง LUMI เท่ากับหนึ่ง LUMI นะครับ ลบด้วยตัว ศูนย์จุดสองหก ขาดทุนไป ศูนย์จุดสามเจ็ด LUMI นะครับ ก็คือถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ คูณกับ สี่สิบสอง ก็ขาดทุน สามสิบ บาท นะครับ ลงทุนไป สี่สิบ นะครับ ขายได้แค่ สิบ บาทนะครับ ขาดทุน สามสิบ บาท นะเพราะฉะนั้นการปลูกแครอท seed นะครับณเวลานี้นะครับไม่คุ้มอย่างยิ่งนะครับ เหตุมันเกิดเพราะว่าอะไร เหตุมันเกิดเพราะว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่า คนที่มีดอกไม้นะครับที่เขาเก็บไว้นะหรือว่าเขาซื้อตุนตุนไว้เนี่ยจากระยะเวลาที่เกมเปิดมาถึงตอนนี้มันประมาณสักสามเดือน คนถือดอกไม้รออยู่เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่แครอทฟาร์มเปิดเนี่ยเขาก็คิดว่าอ่ะ คนก็น่าจะปลูกไม่เยอะนะครับ ปลูกก่อนก็น่าจะได้กำไรเลย แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะพลาดนะครับ ในแง่ที่ว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะปล่อย reward บล็อกแรกออกมาอะไรเงี้ยก็รีบเอาตัว seed ไปลง พอ seed ไปลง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 เข้าไปปุ๊บกลายเป็นว่า seed ไปกองอยู่ใน pool ตรงเนี้ยเยอะมากนะพอกองมาเสร็จเยอะมากเนี่ยกลายเป็นว่าแครอทที่เราปลูกไปเนี่ยมันออกมามันไม่คุ้มนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเอ่อไม่แนะนำให้ปลูก นะครับ อย่างยิ่งเลย นะครับคราวนี้เอ่อเราจะดูยังไงว่าแครอทช่วงไหนที่เราสามารถปลูกได้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนนะครับตัว total liquidity เนี่ยเป็น ห้าพัน ถ้าเราเห็นตัวเลข ห้าพัน เนาะหรือว่าเราเห็นเอ่อตัว ยู เอส ดี ที อีกต่อปีนะครับคือประมาณสัก สองร้อยสามสิบเจ็ดถึงสองร้อยสี่สิบ อะไรเงี้ยอันนี้เป็น rate ที่เราปลูกและคุ้มกว่า กลับมาดูในเกมนะครับในเกมก็จะต้องมาดูตรงนี้นะครับในเกมมาดูตรงนี้ว่า return เนี่ยถ้ามันประมาณสองร้อยสี่สิบเหรียญต่อปีเนี่ยอันนี้ปลูกและคุ้ม นะครับ หรือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตรงเนี้ยนะครับเราเห็นเป็นตัวเลขแค่ ห้าพัน seed นะไม่ถึง ห้าพัน ต้องไม่ถึง ห้าพัน ต้องแบบ สี่พัน ปลายๆอะไรเงี้ยแล้วเราปลูกเพิ่มเข้าไปอะไรเงี้ยตรงเนี้ยปลูกแครอทจะคุ้มกว่าแต่คุณต้องปลูกทั้งหมดสองวันเต็ม นะครับสองวันเต็มแล้ว ยังต้องเก็บให้ทันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเก็บไม่ทันเนี่ยก็คือเสียฟรีเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมแนะนำว่าแบบถ้าจะเอาให้คุ้มจริงๆเนี่ย ตัวนี้มันน่าจะสักประมาณ สี่พัน เนาะถ้าสัก สี่พัน เนี่ยนะครับสองวันเราได้มาทั้งหมดสิบสองเอ่อได้สิบสามผลได้สิบสามผลผลิตนะครับสิบสามแครอทนะครับถ้าเกิดว่าแลกเป็น LUMI ก็คือสิบสามแครอทก็จะได้ หนึ่งจุดสาม LUMI นะครับลงทุนหนึ่ง LUMI ปลูกสองวันได้ หนึ่งจุดสาม LUMI ก็ได้ผลตอบแทนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบบเนี้ยถึงจะคุ้มนะครับประเด็นเจ้าตัวแครอทเนี่ยนะครับจากตัวเอ่อ roadmap ที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาเพิ่งประกาศไปเนี่ยมันมีแง่มุมหนึ่งที่อันเนี้ยอาจจะต้องแบบ อาจจะต้องคาดการณ์อนาคตนิดนึง นะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าแครอทเนี่ยนะครับจะเป็นผักที่เอามา อยู่ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าในการเลี้ยงสัตว์คือเอามาทำยังไงใช้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันน่าจะมี utility ที่นอกเหนือนะครับจากการที่แบบเอาไปแลกแลกตัว เอ่อ ลูมี่ตรงๆนะครับแต่อันนี้ก็ต้องรอนะครับว่าเขาจะประกาศว่าอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อการเก็งกำไรแครอท ก็อาจจะเหมือนภาพเดิมที่เราเคยเก็งกำไรตัวเหรียญเอ้ยตัวที่มันเป็นมะเขือเทศนะครับซึ่งมันอาจจะเกิด หรือไม่เกิดก็ได้นะครับมันอาจจะเกิดในช่วงสั้นแล้วก็หายไปก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น suggestion ผมนะถ้าจะปลูกตัว ตัว seed นะครับก็อย่างที่บอกไปว่า ดู liquidity ตัวเนี้ยประมาณสัก สี่พัน ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ยเรายังสามารถปลูกแล้วมันก็ได้คุ้มอ่ะอย่างน้อยเราไปขาย เอ็น พี ซี เราไม่ขาดทุน แต่ว่าคุณก็ต้องเก็บให้ทันด้วยเพราะมันก็มีความเสี่ยงตรงนั้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเสี่ยงตรงเนี้ยนะครับก็ไม่ต้องปลูกเลยและยิ่งถ้าเกิดว่าสมมติว่าเกินจาก สี่พันห้าร้อย หรือว่าแถวๆ ห้าพัน แล้วเนี่ยเลิกปลูกเด็ดขาดเลยตัวแครอทเพราะปลูกไปก็ ก็ไม่คุ้มนะครับหรือนอกจากว่าตัวเกมมันประกาศมาแล้วไอ้แครอทมันใช้งานจริงๆอ่ะแล้วแครอทมีการซื้อขายกันแพงกว่าหนึ่ง LUMI ไม่ใช่แพงกว่าหนึ่ง LUMI แพงกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง LUMI เช่นแบบคนรับซื้อ ศูนย์จุดห้า LUMI นะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวอนาคตค่อยมาว่ากันในเรื่องนี้แล้วกันคราวนี้มาดูต่อว่าถ้าเกิดว่าสมมติอยากปลูกแครอท ในวันนี้ทำยังไงถึงจะคุ้มกว่า ก็แนะนำว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีดอกไม้อยู่แล้วนะแล้วไม่ได้กะว่าจะเก็งกำไรเรื่องราคาแครอท หรือว่าอะไรเงี้ยนะคุณเอาดอกไม้ไปขายดีกว่าเป็น LUMI นะครับพอขายเป็น LUMI เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาที่ตัว shop นะครับแล้วก็เอาเหรียญ LUMI เนี่ยนะครับไป sell นะครับเป็น ยู เอส ดี ที หรือเป็น K-Cup ก็ได้ นะครับถ้าเกิดว่าอยากลุ้นเรื่องของราคาเหรียญขึ้นไวๆก็อาจจะ แลกเป็น K-Cup นะครับขึ้นหรือลงแรงๆเนี่ยนะครับก็ K-Cup เนี่ยเป็นตัวที่แบบ ช่วงนี้ขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงด้วยแต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงนะครับอยากเน้น safe safe ก็แลกเป็น เค ยู เอส ดี ที นะครับก็กดตัวนี้ sell แล้วก็ได้มากี่ LUMI ก็ใส่ไปเช่นสมมติบอกว่าเราขายดอกไม้ได้ทั้งหมดสามสิบ LUMI เราก็แลกมาได้เป็นสามสิบเจ็ด ประมาณสามสิบเจ็ด ยู เอส ดี ที ใช่ไหม สามสิบเจ็ด ยู เอส ดี ที เสร็จปุ๊บเราก็ปรากฏที่ Stem นะครับแล้วก็เอาตัวเนี่ย ซื้อ Stem แอล เค ยู เอส ดี ที นะครับแล้วก็ใส่เลขไปเมื่อกี้สามสิบเจ็ด นะครับเราก็จะได้มาประมาณสักสิบหก นะครับจุดสี่แปด Stem แล้วก็เอา stem ตัวเนี้ยนะครับมาปลูกในช่องของ Carrot ยู เอส ดี ที นะครับก็แค่นี้เองนะครับพอ stake เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ย เอ พี อาร์ ของ ยู เอส ดี ที ก็อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาพูดคุยกันเรื่องประมาณนี้แล้วกันเพราะผมเห็นหลายๆคนไม่เข้าใจในเรื่องนี้เลยนะแล้วก็ พอไม่เข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดเรื่องของการลงทุนที่แบบผิดพลาดนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมนะแต่ว่ามันเป็นเกมที่ผูกกับเรื่องของเอ่อเรื่องของเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆนะผมก็อยากให้เพื่อนๆ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับจากเรื่องของพวกนี้ด้วย อย่าลืมกด subscribe ช่อง The Doi Master นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผมมีคอนเทนต์อัปเดตนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะมาตอบทุกคนนะครับโอเคแล้วพบกับผมแบงค์ในช่อง The Doi Master ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ